Hello YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้ก็สิมา ทำการเชื่อมต่อ สายรัดข้อมือเนาะหรือว่าเอิ้นนาฬิกาก็ได้เนาะ ยี่ห้อ Huawei Band หกเนาะ หกขีดหกศูนย์ห้าหยังจักอย่างแหละถ้าจื่อได้ เราจะมาเชื่อมต่อกับ หรือจะมา activate กับมือถือนั่นเองเนาะก่อนอื่นเราก็ต้องมา ดาวน์โหลด Huawei Huawei Health เนาะ Huawei สุขภาพเนาะเป็นรูปหัวใจนี่เนาะแดงๆดาวน์โหลดมาเลย เนาะ แล้วโหลดมาแล้วเราก็ Open เราก็จะเปิดมัน เนาะ มันให้ตั้งเมลตั้งหยังเราก็เราเราสมัครเลยเนาะ register เลย อ่ะยอมรับกดยอมรับยอมรับไป กด next ไปเลย ใส่ เอลิกเบอร์เจ้ามายัง เอลิก เอลิก เบอร์เจ้ามันยัง
เก้าสามสี่เก้า
เบอร์ตัวนี้ไหน นี่
เบอร์หน่วยใหม่เห็นปะ
นี่นะหน่วยนี้นะ
เก้าสามสี่เก้า
เจ้า เก้าสามสี่เก้ายังเกาะ
ศูนย์ศูนย์สามเก้า
เก้าสามสี่เก้าศูนย์ศูนย์สามเก้า
เห็นมั้ย
เก้าสาม
เก้าสามสี่เก้า
เก้าสามสี่เก้า
ศูนย์ศูนย์สามเก้า
ศูนย์ศูนย์สามเก้า นะ ทำการลงทะเบียนแล้วก็ถ่าถ่าโค้ด ถ่ารหัส มาแล้ว แปดศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์สี่ แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สี่ กด next ไป
เห็นไหมวะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สี่ เอส เอส แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สี่ เอส เอส ใส่รหัสรหัสก็ใส่ไปเนาะ กด อ่ะ agree ไปกดไปเรื่อยๆไปสิแหละ แล้วก็มาเลือกอุปกรณ์เนาะกดอุปกรณ์ อุปกรณ์ มากด add เพิ่มเติมเนี่ยแล้วก็มาเลือกสายรัดข้อมือ Smart Band เขาก็ หา เนาะ Huawei หกเราอยู่สายถามัน ถามันค้นหาก่อน นะ Huawei Band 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 หกเนาะ Band Band Honor บ่แม่น Honor อันนี้ Huawei Band หกเนี่ยตัวนี้กดเข้าไปเลย จับคู่นะ อ่ะ กดที่จริงมันข่อยจับคู่แล้วกับหน่วยหนึ่งเนาะแต่ว่าอยากมาเฮ็ดโชว์ให้เบิ่ง มาจับคู่กับหน่วยใหม่เอาซะ อ่ะมันก็จะ ค้นหาเนาะทำการค้นหา ค้นหา เนี่ยมันจะขึ้นมานี่ Huawei band หกขีดหกศูนย์ห้าเนาะมันก็ทำการจับคู่ เนาะเด้มันก็จะฟ้องขึ้นมาหน่วยโมงเราก็กดติ๊กติ๊กถึกเนี่ย แล้วก็กด retry เอ้า บ่แม่น retry แล้วไปกดยัง retry ไอ้บ้า เนาะจับคู่ <laughs> เสงออะไรเนาะถือว่าเรียบร้อยเนาะ continue ไป continue แล้วก็ enable เนาะ แล้วก็มากด ตามมันบอกเลยเนาะ มากดอยู่ในมือถือเรากด allow เนาะ ถือว่าดันสำเร็จเรียบร้อยโอเค เรียบร้อย เนาะ เนาะโอเค ถือว่าสำเร็จในมือถือเราเราก็มา วุ่นกับหน่วยเราบัดนี้ตั้งค่าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ display ตั้งค่าโมงเนาะ watch face มันก็จะมีหลายอย่างเนาะ ความสว่างของหน้าจอนะระดับใดเนาะสาม สี่ ห้าก็ว่ากันไปเอาห้าแล้วเนาะเอาจะแจ้งรถ เนาะ อ่า advance ไม่ยังก็ว่ากันไป ห้านาทีบ่ ห้านาทีเนาะตั้งไปโลด เล่นง่ายอยู่ รุ่นนี้ เนาะแต่ว่านั่งตั้งหน้าจอตั้งแบบนี้มันมันสามารถเลือกได้เนาะหน้าจอ หน้าจอ display เลือกได้หลายแบบ เลือกได้หลายแบบ เนาะ มันสามารถเลือกได้หลายแบบ ฟังก์ชันมันจะมีหลายมีหลาย เนาะอยากให้อ่านคู่มือดีๆเพราะว่าข้อยก็ บ่ค่อยปานใดเนาะบ่ค่อยสันทัดนี่กดติดตั้งอยู่นี่เนาะ display อืม หน้าจอมักแบบใดนี่มันจะมีให้เลือกหน้าจอ มีหลายแบบให้เลือกเนาะมักแบบใดเลือกเอา เนาะ เนี่ย แต่เจ้าของโมงเพิ่นมักหน้านี้ ข้อยก็ได้เลือกแล้วนี่หน้านี้เนาะเลือกมาแล้วนะ อันนี้มันก็จะบอก บาดก้าวกันแต่ละมื้อเฮาย่างได้จักก้าวเนาะแล้วก็นี่มัน เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ สายรัดข้อมือแล้วก็เป็นอัตราการเต้นของหัวใจ บอกวันเดือน วันวันที่ บอกอุณหภูมิ อ่า แล้วก็บอกโมงเนาะประประมาณนี้ เนาะ โอเคโอเคประมาณนี้เนาะ การเชื่อมต่อหรือว่า activate สายรัดข้อมือหรือว่าโมง ยี่ห้อ Huawei Band หกเนาะ กับใส่ activate กับมือถือเขาเนาะก็แค่ง่ายๆ ไปดาวน์โหลด ไปดาวน์โหลดแอป Health Huawei มาหรือว่าเขาจะมันจะมันจะมีตอนแรกเขาเปิดขึ้นมา มันจะมี คิว อาร์ code ให้อยู่นี่เขาเขาสแกนเอา คิว อาร์ code เลยก็ได้เนาะเพราะว่าเขาบอกเขาบ่อยากไปซอกอยู่แอปเพื่อดาวน์โหลด ประมาณนี้เนาะฟังก์ชันมันก็จะมีให้หลิ้นหลายหลิ้นหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นการตั้งการแจ้งเตือนบ่สินะ หน้าจอจักนาทีโมงปลุกเนาะครับหลายหลายหลายฟังก์ชันในการแจ้งเตือนนะมันก็จะเชื่อมต่อกับมือถือ
I'm here.
I'm here. กู
I'm here.
โอ้กูบ่ได้ here นะมึง here <laughs> I'm here เนาะแล้วก็ยังอีก โอ้หลายหลายหลายฟังก์ชันนี่อันนี้ไม่หยังนะโมงปลุกบ่ Music อุณหภูมิเนาะของอุณหภูมิแล้วมีหยังอีกนะอัตราการเต้นของหัวใจบ่แม่นบ่บ่แม่น Enable automatic stress test in health โอ้ย ไม่เข้าใจเนาะถ้าไผบ่เก่งปากีสหรือว่าบ่ค่อยเข้าใจปากีสก็ข้อยก็บ่เข้าใจกันแหละ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เนาะรุ่นนี้มีเป็นภาษาไทยได้แล้วเนาะเปลี่ยนรุ่นไสละว่าภาษาไทยเบิ่งดู เปลี่ยนภาษาเนาะอ่าเนี่ยมันจะมีเห็นบ่โหมดแล้วเนี่ย do not disturb ห้ามรบกวนเนาะ workout setting การออกกำลังกายเนาะอ่า system ระบบเนาะ about เบิ่งดูเข้าไปเบิ่งในระบบมีหยังมี restart เนาะมี power off มาเปิดนี่นะเปิดปิดอยู่นี่เนาะ reset เนาะปุ่ม reset อยู่นี่เนาะ about อันนี้ก็เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับสายรัดข้อมือนี้เนาะเป็นเวอร์ชันใดมีหยังก็ว่ากันไปเนาะการออกกำลังกาย การสั่นใส่บ่สั่นสั่นสั่นแบบใดแบบ soft บ่แบบ แบบบ่บ่สั่นบ่หรือว่าแบบแฮงสั่นแฮงเนาะเอาสั่นแฮงๆบ่ display ก็คือข้อยเว้าออกแหละมีให้เลือกแบบอ่าเลือกโมงเนาะระดับความแจ้งของหน้าจอเนาะระดับใดระดับห้า brightness ห้าเนาะนี่ก็การตั้งค่าแล้วมันยังอีกนี่เฟโอ้หลาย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 อันพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องได้ ค่อยๆเล่นค่อยๆศึกษากันไปเนาะสวยงามนะใช้ง่าย การสัมผัสก็สัมผัสดี สัมผัสง่าย โอเค เจอกันใหม่คลิป